โคโนดใจเย็นครับหลวกเหลียกครับน้องแดงไทยโคสหายหลวกเหลียกครับ เชิญกับลังซาดยอดยุทธการครับนายบ่าวบ้านยะลาครับ ครับโนดใจเย็นนะครับเข้ามาแล้วนะครับโนดใจเย็นครับไอ้หลวกเหลียกครับ
โนใจเย็นนะครับ
ครับโนดใจเย็นเนี่ย จะมีที่ตีนนะครับ
โนใจเย็นเลยลกเลี้ยงนะครับโนใจเย็นเลย
ลวกเลียกนะครับลวกเลียกเดี๋ยวคอยเล่ลูกเต็มๆกันที่กัน
ยอดยุทธการของนายเบา
หลัง ศาสตร์ยอดยุทธการนะครับหลังศาสตร์ยอดยุทธการครับ
ยอดยุทธการจากยาลาครับ
ก็ดูเป็นแดงนะครับดูเป็นแดงครับหลังศาสตร์ยอดยุทธการดูเป็นแดงครับ
320,000 บาทครับจนกับ320,000 บาท
ลวกเลียกครับลวกเลียกครับดูเป็นดำครับลวกเลียกดูเป็นดำดำแดงแดงดำครับคู่นี้ดำแดงแดงดำชัดเจนครับ
จากขายกูร้ายลวกเลี้ยกับ
ดำแดงแดงดำชัดเจนครับคู่นี้ครับดูกันง่ายนะครับดูกันง่าย
ดำแดงแดงดำกับดำแดงแดงดำกับ ดำก็คือโน้ตใจเย็นแดงก็คือหลังชาติยอดยุทธการ
ครับหลังศาสตร์ยอดยุทธการนะครับหลังศาสตร์ยอดยุทธการ
ดำแดงแดงดำนะครับวันนี้ครับดำแดงแดงดำ
ผมภาคเป็นแดงครับ ส่วนลวกเลียกนะลวกเลียกภาษากลางอ่านว่าลวกเลียกโคโนดใจเย็น นะก็ภาคเป็นดำแล้วก็ภาคเป็นดำ
ก็เป็นดำในจอทีวี
ครับแบ่งน้ำครับแบ่งน้ำครับทำการเช็ดล้าง
โนใจเย็นเนี่ยลวกเรียกของน้องแดงใครกูได้ลวกเรียก
เช็ดล้างนี่มองเห็นแต่
มานะครับแดงเยอะมาครับเป็นตาแดง
ฝั่งแดงครับ ฝั่งดำนี่มองไม่เห็น
แต่เห็นกันไล่รอบแล้วตั้งแลเมนบ้างทั้งรอบก็ไม่เจ็บหรือนะเด่น
ตังปี นั่น
มันก้าวมาทางหน้าเลยเราใจเลยทางหน้าเลย
นะครับทุกอย่างพร้อมครับทุกอย่างพร้อมกรรมการครับเรียกวัวทั้งสองมาต่อวัวต่อเขาครับปากดำแดงแดงดำแล้วครับดำเป็นดำแดงเป็นแดงแล้ว
การตั้งปลายวัวนะครับกรรมการตั้งปลายวัวกรรมการตั้งปลายวัว ปลายยอดจัด
ปลายยอดครับปลายยอดไปแรงแรงปลายยอดไปแรงแรง
ปลายยอดจัดแต่หลังรันนักว่า
ปลายยอดไปดีครับปลายยอดไปแรง
เล็กว่าฐานักเล็กว่าฐาย่อย ดำต่อ7 ครึ่งนะครับ
เกียรติว่าเหล็กว่ากันจานนะครับ แต่ว่าไม่เกี่ยวกันเข้ามีจนปุ๋ง เข้าใจไหมว่าเข้ามีจนปุ๋ง ทำไมเขาหวานไหวเหลืองหนึ่ง
เบอร์แดงครับเบอร์แดงครับเบอร์ตัวรองครับเบอร์ตัวรองไอ้แดงเป็นรองอยู่
หากวันนี้ยังมีเขาอยู่นะ
แหลกแยกต่างกันร่องเบอร์ได้แล้วครับร่องเบอร์แก่ๆโดยทำไปครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแหลกแยกกันนี้ด้วยนะครับแหลกแยกกันร่องเบอร์แก่ๆ
ไอ้นี่เต้าจนเติมนี่ครับ
ครับ
ไม่ใช่เลยครับเต้าจนเติมนี่ครับ
ครับ แดงต่อเลยครับแดงต่อเลย แดงต่อเจ็ดเลยครับ
ความมั่นใจไปอยู่ที่แดงครับความมั่นใจไปอยู่ที่แดง ครับหยับโยนหยับโยน ยอดโอทีเดียวครับแหลกยอดกันโหดทีเดียว
ได้ใหญ่แรงไม่ทุกใหญ่
อย่างอื่นไม่เกี่ยวซับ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  บัวจุนกันร้อยทุกคู่จนกันได้เร่งทุกคู่ครับ
นี่ไงแดงขวาดไปประโยชน์
I love you you love I ฉันรักเธอเธอรักฉัน
ขวาดนักนักขวาดเต็มแรงขวาดไม่มั่งใน
วันมันรูรารูรา
แดงต่อซ้ำมาทีนี้แดงต่อซ้ำ นี่แดงวัดแดงวัดไอ้ดังกระโต
โยนไปมีเรื่องเฮตลอดก็มีเรื่องเฮตลอด วันนี้คนเต็มสนามทีเดียวกับสนามกีฬาชนโกธารัง รองอ้อยโค้งครับ
อะไรที่นาทีนะเล่นที่นาที
ที่นาทีกันที่นาทีกัน
เดี๋ยวเราหัวแปดเรือก็นะเบา
โยนไป
ไปกันน้องกันไหม
โยนไป
แดงราคาขึ้นเลยน้ำทำราคาตัวเองขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นมากับ16แล้วครับ รองที่มาครับรองที่มา16ต่อ
โยนมา แดงกับแดงคว้ามาดำตะวัดควักไป
มันทีเดียว
พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปพลัดกันแทงพลัดกันแยงพลัดกันลุ่นพลัดกันโยนจอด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  กวยยอด แต่ไม่ตึงกับตายกับอันนี้กวยกลง
แดงเอาอาการดู
แดงหนิงครับแดงหนิง
จนเดียวแน่เลยดำ ราคาขึ้นที่8แล้วเมื่อไหร่กัน เมื่อดำเมื่อจอรองกัน ไอ้ดำเป็นท่อขออะไรเป็นรองตอนนี้ขึ้นมาเมื่อดำเลยนะ เมื่อแดงกาวรองเมื่อแดงกาวรอง 8 นาทีมาแล้ว8 นาที
8 นาทีกัน8 นาทีแบบไม่ต้องหันเล่เลยนะกายเรามาตั้น
แดงต่อ9 8 รองแดงตอน แดงต่อ8กับแดงต่อ8กับแดงต่อ8แดงยังได้เปรียบแล้วก็แดงยังได้เปรียบอยู่
จะไปล้มโอ้ยล้มแล้ว ล้มกับล้ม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 
มันบอกว่า
โหนดใจเย็นกับไอ้ลูกเลี้ยกับตึงกับลำทีเดียวแล้วก็ยกขึ้นมาสู้ต่อ เอากำมันตาสู้ต่ออยู่ต่อไม่อยู่ต่อในก่อยหวากันแต่ยังลุกขึ้นมาสู้ได้ เด่นยังรถใกล้รถยังบ้านใกล้บ้านยังเมียใกล้เมียกันไปเราใกล้ใกล้กันจ้าดกับ
รอบวันร้อยมีไหม รอบวันร้อย
เรียกกันอันออกแล้วครับอันออกแล้วหนึ่งไม้ครับ
ไม่ได้ก็ได้มาเดียว
เกียรติควายดำ
เกียรติควายดำนะครับเกียรติควายดำเกียรติลวกเรียกครับ ในนาทีที่10นะครับในนาทีที่10ลมในนาทีที่9ว่า
<laughs>
ครับ
หลังด้านเป็นไฟชนะครับแดงเป็นไฟชนะครับ แต่ที่กี่นาทีก็ผมเม็ดท่านเดียว
11 นาทีครับ11 นาที
จับวัวเลยนะครับ
หลังศาสตร์ยอดยุทธการนะครับหลังศาสตร์ยอดยุทธการครับ
ขอบคุณทั้งสองฝ่ายครับทีมงานยาลาและก็ทีมงานน้องเด็กสายโรงเรียนครับ
หลังศาสตร์ ยอดยุทธการครับ11 นาทีครับ 11 นาที
ทีมงานเสื้อสาตรงนกทำไมตรงนกของจนกันนุก
หลังซาดครับ
นะไม่ถือครับประกอบกันลบกันไหม
ยอดยุทธการ